ทำไมใช้สแลนสีเทาแตกต่างจากสีดำยังไงคะ
ครับคำถามดีนะครับขอบคุณนะครับที่ถามนะครับ ของนี้นะครับอยู่ในโรงเรือนของลูกค้าของเรา เกือบตอนนี้ครบ8 ปีละยังใช้ได้อยู่ครับ ถ้าเป็นสแลมดำแบบนี้ใน2 ปีน่าจะขาดไปละ
ฮะ มันจะยุ่ยอ่ะ ถ้าเป็นของเปิ้ลเนี่ย มันจะยุ่ยออกเลย ของเขาเนี่ยมันมีฮะดึงออก
ของเราอ่ะไม่ใช่สแลมเราเรียกว่า shading ครับ shading ก็คือให้พืชมันมีแสง แต่ว่า UV ที่เข้ามา UV ที่มันร้อนๆจากแดดนะครับ ตอนนี้3 โมงนะครับ มันประมาณ 34 องศาที่นี่ถึง 40 ความแสงมันเป็น UV ก็เข้าไปในโรงเรือนที่เราไม่เอา ก็เลย สแลมมันจะรับแดด แต่ shading ของเรา มันจะสะท้อนแสง แล้วก็ UV ไม่เข้า แต่แสงที่เราต้องการสำหรับพืชจะเข้าได้ครับ เราต้องการแสงที่เราใช้สำหรับพืช แต่ UV ที่เข้าไปอ่ะเราไม่ต้องการ ก็เลย UV ให้มันโรงเรือนของเรามันร้อน ก็เลยสะท้อน UV มากกว่าไม่ใช่สะท้อนแสงนะครับ ก็ดูแบบนี้ครับ ถ้าดูในแดดก็เห็นมันแบบ เห็นชัดเจนไหมครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง มันจะดำ เวลานี้อยู่ข้างบนโรงเรือนนะครับ แบบนี้ UV เข้าไปไม่ได้ แต่ความร้อนที่อยู่ข้างล่าง มันจะออกไปได้ครับ มันจะมีรู เห็นไหมฮะ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ด้วยนะครับ ก็คือสแลมดำไม่แนะนำใช้นะครับ บนโรงเรือน เพราะมันจะร้อนกว่าอีกครับ ต้องใช้อะไรที่สะท้อน UV ได้ ก็เลยเป็น material นี้ครับ อย่าลืมนะครับ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ด้วยนะครับ